ประเด็นนี้จบไปแล้วนะคะทีนี้มาอีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของ นะคะเรื่องของ วีรบุรุษเซินเจิ้น นะคะ คืออยากจะพูดอย่างนี้ค่ะว่า จริงๆแล้วก่อนนั้นตอนที่ร่วมรัฐบาลด้วยกันเนี่ยร่วมเป็นฝ่ายค้านด้วยกันเนี่ยนะคะ คือดิฉันก็นับถือแหละนะคะเพราะว่าแกก็เป็นคนที่โอ้โหด่าลุงตู่ถึงขนาดที่บอกว่า ยามหน้าบ้านหน้าหมู่บ้านแกยังดีกว่าลุงตู่เราก็ได้ใจไง นะคะ แต่พอถึงที่ทักษิณกลับมาโอ้ยก็ยังเข้าข้างกันอยู่ พอไม่กี่วันก็กระฟัดกระเฟียดเสร็จแล้วก็บอกว่ายังไงก็รักเพื่อไทยหนีไม่พ้น พอมาอีกวันหนึ่งก็นู่นนี่นั่นคนคนนี้นะคะที่ฉันถามว่า จริงๆแล้ว นะคะการที่ดร.ทักษิณเรียกว่า นายพลหญิงเนี่ย ดิฉันเข้าใจแล้วล่ะค่ะว่าทำไมเขาถึงเลือกอย่างนั้น นะคะ เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะการที่วันนี้ไม่ได้ตำแหน่งอะไรเลย แล้วก็ออกมาฟาดนะคะกรณีของท่าน ตัวดร.ทักษิณเนี่ยนะคะ ก็คือพูดทำนองว่าเฮ้ย ทักษิณมึงอ่ะไม่ใช่คนนอกมึงคือคนในประเด็นที่จะมีการอภิปรายแล้วก็ทางฝ่ายเราก็ไปบอกว่าอย่าอภิปรายพาดพิงคนนอกเพราะไม่อย่างนั้นอาจจะถูกดำเนินคดี ซึ่งมันก็เป็นปกติธรรมดาไหมคะวันนี้ดิฉันบอกว่ามึงจะเอาตามความคิดของมึงหรือมึงเป็นตำรวจได้ยังไง มึงต้องเอาตามกฎหมายสิว่าวันนี้ตามกฎหมายแล้วเขาเป็นคนธรรมดาหรือเขาเป็นนักการเมือง นะคะ เพราะฉะนั้นการมาพูดแบบนี้ดิฉันบอกว่ายิ่งทำให้ตัวเองเนี่ยนะคะเลอะเทอะเปื้อนไปใหญ่ การที่คุณเนี่ยนะคะขอตำแหน่งแล้วไม่ได้ ซึ่งเป็นการขอแล้วขออีก แล้วจะเอาตำแหน่งใหญ่ๆจะเอากระทรวงใหญ่ๆใครจะไปให้คุณได้ นะคะวันนี้ออกมาพูดบอกว่าห้ามเขาอภิปรายเรียกว่าเสือกเอาแต่ได้ที่พูดด่าคนก็ด่าได้เพราะเขาจะด่าบ้างบอกว่าไม่ได้นะกูคนนอก มึงอ่ะคนในชัดเจนทักษิณมึงอ่ะคนในไม่ใช่คนนอก นี่คือคนที่นะคะเป็นวีรบุรุษเซินเจิ้นเขาพูดเอาไว้ ถามว่าวันนี้นะคะ การที่ทำไมเขาถึงไม่ให้อภิปราย นะคะบอกว่ามึงอ่ะคนในชัดเจนมึงด่าคนอื่นได้ใช่ ที่เขาด่าก็คืออย่างพวกมึงนี่แหละ ที่ออกมาแสลนเสลอสารแหน่เรื่องของเขา และเขาไม่ได้ด่าในสภาค่ะกูจะบอกมึงให้ ที่เขาด่าเขาก็โพสต์แล้วเขาก็ไม่ได้ด่าอะไรรุนแรงเสียหายเขาพูดอย่างนั้นมึงพวกมึงร้อนตัวมึงพวกมึงมันเป็นแบบพวกกินปูนร้อนท้องเขาไม่ได้เอ่ยชื่อสักคำนะคะก็กระโดดโลดเต้นออกมางับกันงับงับงับปานอะไรเลย และกรณีของดร.ทักษิณที่เขาพูดผ่านสื่อ ไม่ได้ไปแอบซุบซิบนินทามึงด้วยซ้ำ แต่ในขณะเดียวกันมึงจะเอาเขาไปพูดในสภาเนี่ยถามว่ามึงคิดได้ยังไง สภาไม่ใช่ที่ให้มึงไปนินทาใครหรือให้ไม่ใช่ที่ที่มึงไปพูดลับหลังหรือเที่ยวได้นินทาว่าร้ายคนอื่น สภาเป็นที่ที่จะต้องเอาเรื่องความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนเข้าไปปรึกษากันและช่วยกันแก้ ถ้าเกิดว่าในสภามึงสามารถที่จะเอาใครเข้าไปด่าลากเอาเข้าไปด่าได้ยุบสภาเถอะค่ะหมายความว่าไม่ต้องมีสภาค่ะ มึงเข้าใจไหมคะ แล้วถูกต้องค่ะที่บอกว่ามึงอ่ะคนในชัดเจนทักษิณมึงอ่ะคนในไม่ใช่คนนอกใช่ทักษิณเป็นคนในเพราะลูกเขาเป็นนายกเขาจะเป็นคนนอกได้ยังไงที่เป็นคนนอกคือมึงค่ะ นะคะ อย่าเป็นคนที่แก่เพราะเกิดนานอย่าเป็นคนที่แก่เพราะกินข้าวเท่าเพราะเกิดนานขยันหายใจก็อยู่ต่อไป ตอนที่ทักษิณเขาพูดในสภาเหรอคะเขาพูดข้างนอกผ่านสื่อ เพราะฉะนั้นวันนี้จะลากเขาเข้าไปในสภาดิฉันก็บอกว่าเอาที่มึงสบายใจค่ะ แต่คนส่วนใหญ่ก็จะถามว่าสภานี้ พวกกูใช้ภาษีประชาชนสร้างมาไว้ให้พวกมึงเนี่ยเที่ยวหลอกด่าคนเหรอ มันใช่เหรอ นะคะ เหลือยศตรงนี้ดิฉันบอกว่าเอาเก็บไว้เถอะค่ะ ทุกวันนี้นะคะบำเหน็จบำนาญทุกบาททุกสตางค์เนี่ยนะคะก็ไม่ได้มีคนควักกระเป๋าค่ะเป็นภาษีประชาชนทั้งนั้น แล้ววันนี้มาพูดอะไรคะ คือดิฉันอยากจะบอกว่าองค์กรสิทธิ์หรือแม้กระทั่งนักการเมืองฝ่ายค้านหรือพวกที่มีหัวทางนี้ วันนี้จะเป็นอาจารย์หรือนักวิชาเกินหรือแม้กระทั่งสื่อสารมวลชั่ว เวลาที่คนในประเทศถูกละเมิด คำว่าทำไมดิฉันถึงพูดว่าคนในประเทศถูกละเมิดเช่นกรณีที่เราไปลงคะแนนเลือกตั้งนะคะกระเสือกกระสนดิ้นรนออกไปลงคะแนนเสียงเลือกตั้งเพื่อให้ได้รัฐบาลที่นะมาจากการเลือกของเรา แล้วถูกยึดอำนาจพวกมึงเงียบกริบ ไม่เคยพูดกันเลย นะคะไม่รู้ว่ากลัวหรือว่าเห็นด้วยหรือว่าจริงๆแล้วพวกมึงชอบแบบนี้ ถูกยึดอำนาจพวกมึงเงียบกริบค่ะเพราะส่งอุยกูร์กลับเท่านั้นค่ะด่าประเทศว่าละเมิดสิทธิมนุษยชน สมัยก่อนตอนมีการล้อมปราบเสียชีวิต99ศพกูไม่เห็นมีใครพูดถึงสิทธิมนุษยชนของพี่น้องกูเลย แล้ววันนี้มาพูดถึงสิทธิมนุษยชนของอุยกูร์พวกมึงบ้าหรือเปล่า คือถามจริงๆเหอะนะคะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือจดหมายนั้นจะปลอมหรือไม่เนี่ยมึงไปหาหลักฐานมาค่ะไม่ใช่มาแถว่า ถ้าเกิดว่าหลักฐานกูปลอมมึงก็ไปหาหลักฐานมาเล่นงานกูสิฟ้องกูสิฟ้องเลยฟ้องเลย <laughs> นะ คือมาแถแบบนี้ที่ฉันบอกว่าแล้วพวกมึงทำเพื่ออะไรกัน จดหมายปลอมหรือไม่ไปหาหลักฐานมาค่ะไม่ใช่มาแหกปากบอกว่าจะปลอมให้มันได้อะไรขึ้นมา แล้วก็บอกว่ามาไปเอาหลักฐานมาแสดงสิว่าเขาเต็มใจกลับจริงหรือเปล่า มึงเอาเรื่องจดหมายให้เคลียร์ก่อนค่ะว่าปลอมหรือไม่เอามาจากไหนใครเป็นคนเขียน ส่วนทางรัฐบาลเนี่ยนะคะไม่ต้องรู้หรอก เขาไม่ต้องการรู้จากปากคุณหรอกค่ะระดับรัฐบาลเขาก็มีเรื่องเขาก็มีข้อมูลเขาก็มีอะไรของเขาอยู่ จดหมายปลอมไหมไม่รู้แต่คนที่กำลังพูดกูในวันนี้คือมึงปลอมมาก นะคะมึงปลอมมาก คือดิฉันเคยพูดไปในคลิปที่ผ่านที่วันพฤหัสนะคะ ว่าจริงๆแล้วอุยกูร์หรือใครก็แล้วแต่แม้แต่โรฮิงญาเนี่ยที่เขาเดินทางผ่านประเทศเรามาเนี่ยก็เพื่อที่จะไปอีกประเทศหนึ่งเขาไม่ได้ตั้งใจจะอยู่ในประเทศ ซึ่งเคยคิดไหมคะว่าอยู่ดีๆทำไมถึงมีสื่อ นะคะไปพบเจอพวกเขาเข้าเพราะว่าเขาอยู่ในป่าลึกนะคะไม่ได้ มาเดินป้วนเปี้ยนอยู่ริมถนน นะคะ ทีนี้พอไปเจอเนี่ยนะคะตอนแรกเข้าใจว่าเป็นโรฮิงญา คือถ้าเป็นคนกลุ่มนั้นเนี่ยที่พบชาวอุยกูร์เนี่ย แล้วคุณเป็นคนที่ทำงานหรือมีส่วนนะคะในการทำงานให้กับ UNHCR นะคะ หรือมีความสัมพันธ์กับคนในนั้นระยะเวลาที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ย11 ปีแล้วเนี่ย ไม่มีปัญญาช่วยเหลือพวกเขาไปประเทศโลกที่3ได้ แถมหลังจากตอนนั้นมาก็ไม่เคยพูดถึงเลยทำเสมือนหนึ่งว่ามันไม่เคยเกิดขึ้นอย่าว่าแต่มึงเลยค่ะกูยังลืมไปแล้วเลยว่ามึงไปเจอเขากลางป่าลึกอะประเด็นเนี้ย ดังนั้นเนี่ยถามว่าวันนี้จะมานั่งด่า คนที่ส่งคนเหล่านี้ ขังเข้ามา11 ปีแล้วส่งเขากลับบ้านน่ะ นะคะ ถามจริงๆเถอะถ้ามี connection ทำงานอยู่ข้างในจริงๆ ก็ส่งคนไปถามได้ แล้วทำไมจะต้องออกมาแฉแบบนี้ถ้าไม่ได้หวังผลทางการเมืองอะ ถูกต้องไหมคะ ขอบคุณนะคะวันนี้กลายเป็นจดหมายอุ้ยกูใช่ค่ะ คือมันปลอมไปหมด นะคะปลอมไปหมดเลย แล้วที่บอกว่าปลอมเนี่ยนะดิฉันก็บอกว่า เพราะคุณเองนั่นแหละทำให้คนรู้สึกว่ามันปลอมนะคะคือแถไปแถมาตอนนี้สีข้างมึงถลอกหรือยังเอายาแดงไหมเอาเบตาดีนไหม ตอนแรกบอกว่ามาจากญาติ ไปไปมามาบอกอุ้ยมันเป็นกระดาษที่มันมีตราราชทัณฑ์น่ะมันมายังไงก็บอกว่าก็คนที่เขาต้องขังเขาเขียนไงเขามีเพื่อนเขามีอะไร นะคะผู้ต้องขังที่ไหนคะ แล้วมันมีใครถูกขังที่เรือนจำล่ะทั้งหมดอยู่ที่ตม.กระดาษมายังไงอะไรมายังไง คือลองดูสิคะว่าสุดท้ายเนี่ยนะคะจะดิ้นไปทางไหนเพราะว่าโดยเฉพาะ ยายคนที่เป็นแยมทาขนมปังเนี่ยบอกว่าเรื่องกฎหมายหรือจดหมายของราชทัณฑ์เนี่ยนะคะ กันวีบอกว่าไม่ได้มาจากเรือนจำเป็นแค่กระดาษจดหมายที่อุยกูร์เนี่ยเคยถูกคนที่เคยถูกขังเนี่ยเขาเขียนติดตัวมา สรุปวันนี้เรามาเถียงกันเรื่องจดหมายแล้วค่ะคุณผู้ชม ใช่ไงก็มึงเปิดเรื่องจดหมายอ่ะมึงจะให้เขาคุยเรื่องอะไร ตอนที่เปิดตัวมาก็คือจะแฉ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะคะเขาไม่ได้อยากกลับ เขาเขียนจดหมายถึงตรงนี้ยังใจจืดใจดำนะฮะใจร้ายใจคอโหดเหี้ยมส่งเขากลับไปตายอ่ะถูกไหม แล้วตอนนี้จะมา คือที่ฉันบอกจะมาเถียงอะไรจะมาแถอะไรล่าสุดคุณจิรายุนะคะซึ่งเป็นโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีคุณจิรายุห่วงทรัพย์บอกว่า วันนี้หน่วยงานราชการยืนยันแล้วว่ามันปลอม แต่ยังมีคนที่ยืนยันว่ามันเป็นจดหมายจริงก็คือกันวี ควรที่จะยุติเรื่องที่ออกมาพูดได้แล้วแล้วรอรัฐบาลส่งนายกและรมต.ที่เกี่ยวข้องเดินทางไปติดตามภายในเดือนนี้เพื่อให้เห็นถึงความจริงใจ ในการแก้ไขปัญหา เขาไม่ได้วางเฉยเขาก็ยังทำงานกันอยู่ นะคะใจเย็นๆค่ะ นะถ้าเป็นห่วงอุยกูมากก็บอกแล้ววันนี้นะคะฟรีวีซ่าไปจีนค่ะมึงนั่งเครื่องบินไปเลยค่ะแต่ว่ามึงต้องควักกระเป๋าเองนะคะ นะคะ คือเขาบอกว่าไม่เหลือใครให้ปกป้องแล้ว ไม่เข้าใจเหมือนกันค่ะว่าคุณแยมคะแล้วประชาชนคนไทยอีก60กว่าล้านคนเนี่ยนะคะเขามึงไม่ต้องปกป้องเขาเหรอคะ จดหมายเนี่ยนะเรียนบอกว่าเรื่องตั้งแต่หัวกระดาษ นะคะ คือทำไมจะต้องมี พูดง่ายๆว่าทำไมจะต้องไปเจาะจงว่าถึงนายกรัฐมนตรีจากตระกูลชินวัตรไม่ทราบ